สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดานิมาสอนทำสบู่สัญจรนะคะ ถึงบ้านคุณสุนะคะ แถวถนน
ลาดกระบัง
ลาดกระบังเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณสุนะคะ คุณสุก็มาเรียนทำเบสสบู่และสบู่กลีเซอรีนกับครูดานิเป็นสูตรพรีเมียมนะคะ เราสอนแบบ private coaching นะคะ สัญจรมาถึงนี่เลยนะคะ เราจะมาถามความรู้สึกของคุณสุกันค่ะว่าเรียนทำสบู่กับครูดานิแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงคะ
อ่าขอบคุณค่ะดีมากเลยค่ะครูครูดานิใจดีค่ะสอนอ่าเกี่ยวกับเบสตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะทุกอย่างแม้กระทั่งสารสกัดค่ะอ่าทำให้อ่าอ่ามีความตื่นเต้นน่ะก็คือแบบว่าไม่เคยแบบนี้อะค่ะแล้วเป็นครั้งแรกแล้วได้เรียนรู้แล้วทำให้อ่ะเอออุ้ยมันมีความสุขอะกับการทำในสิ่งนี้อะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะคะเคยซื้ออ่า เบสตามท้องตลาดก็คือเวลาทำนี่มันจะแข็งตัวเร็วใช่ไหมคะแต่ว่าอ่าพอมาเจอของคุณครูดานี้แล้วอ่ะคือแบบว่าพูดง่ายๆก็คือ firm ค่ะทำแล้วก็เออดีมากๆค่ะ
เนาะ
สบู
เบส่
แต่ละตัวค่ะไม่ได้แข็งตัวเร็วค่ะแล้วมันเป็นสมุนไพรที่ทำอ่าจากสารสกัดที่ดีที่สุดอะค่ะค่ะดีจริงค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นสบู่ที่เอ่อคุณสุทำนะคะ สวยงามมากเลยแล้วก็หอมมากเลยครูดานิยังชอบเลยนะ จากคนที่หลงใหลการทำสบู่นะไปสอนกับลูกศิษย์ทุกคนนะคะ จะหอมหอมหอมอยู่นั่นเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณสุมากนะคะ ที่ไว้วางใจครูดานินะคะ ให้มาสอนแล้วก็ขอถามอีกหนึ่งค่ะว่ารู้จักครูดานิได้ยังไงคะเออ
โอ้เฟซบุ๊กเต็มเลยค่ะให้ดูดูทุกวันเลย
ใน Facebook นะคะครูดานิก็จะมี
ค่ะ
Facebook มี YouTube นะคะ ใครที่อยากจะทำสบู่ได้อยากทำสบู่เป็น หรืออยากจะทำเบสแบบนี้ทำสบู่แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อครูดานิได้นะคะ ทาง YouTube หรือทักไลน์มาได้เลยค่ะ ดานิห้าหกสี่สองนะคะ เราจะสัญจรไปเจอคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย